วันนี้เรามาเที่ยวเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่สัตหีบกันนะคะ ภาพก็อาจจะสั่นๆหน่อย เพราะว่าเดินถ่าย ก็ต้องขอโทษอาจจะเวียนหัวหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เขา ให้เข้ามาชมได้แต่ไม่ได้ให้เข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าเขายัง ปรับปรุงเรือหรือซ่อม เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อกันที่หาดนางรำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราจะเข้าไปหาดนางรำนะคะ นี้ ถ่ายดอกไม้สวยๆริมทางที่เข้าไปหาด มาให้ชมกันก่อนนะคะ
จะกลับไปไหน
กลับ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
บ้านไง
กลับบ้านสิลูกโอ้ยคันนี้ถอยเข้าที่ร่ม
เนาะ
ทำไมไทยไม่ได้ของมัน
เออดีจังเลยแม่นเก่งขนาดนั้นมันทำไมขับออก
ครับครับครับ
ลงกับน้ำไม่เท่าไหร่หรอกไอ้วิ่งวนเนี่ยเจ็บ แต่ช่วงระวัง สี่ปีแล้วตอนที่มันเลือกไม่ดีกว่านี้นะ โดนเตะปากอะไรนี่เตะหัวนี่ มันก็มีปากตรงปากแตก โดนน้ำเกลือมันก็ เยอะ